าร์มันสามอย่ามาลูบฉัน สอกใส่หรอกเนี่ย เดี๋ยวก็หาว่าฉันโหดอีกฉันเป็นสาวโหดนะเธอ ค่ะ กระเทียมหอม ก็ใส่น้ำนิดนึงค่ะ ก็ค่อยๆคั่วไปค่ะ เกลี่ยๆก่อนค่ะ พอน้ำแห้งแล้วเราค่อยมาคั่ว พริกอะไรนี่จะได้สุกค่ะ จะได้ตำนิ่มๆเลยตำง่าย เวลาเราใส่น้ำนะคะ ทีนี้ก็มาโขลกนะคะ พอหยาบๆค่ะ หรือแฟนทางบ้านชอบให้ละเอียดมากก็ โขลกให้ละเอียดไปเลยนะคะ นี่ค่ะป้าซี่ก็จะโขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ให้ละเอียดมากนะคะ จะตำคล้ายๆแบบน้ำพริกหนุ่มนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นโจ๊กนะคะ แล้วก็ เติม ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้าผงนัวผงปรุงรสนะคะ แค่นี้ค่ะ จัดไปเลย แต่ที่สำคัญคือ1อย่าไปใส่เค็มเกินนะคะ 2ใส่พอนัว ถ้าเค็มแล้วมันจะไม่อร่อยค่ะ เราชิมเอานะคะ เพราะบางคนแบบว่า เอ๊ะทำไมตำทีไรไม่ค่อยอร่อยเลย คือไปใส่ปลาร้าเกิน ใส่น้ำปลาเกินอย่างเงี้ยค่ะ พอมันเค็มไปมันจะไม่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ ข้าวก่อนวันนั้นอะใส่ตัวปลาร้าวันนี้ไม่ใส่ค่ะ ใครจะใส่ตัวปลาร้านี่โอ้โหจะอร่อยมากเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ นี่ก็ชิมรสค่ะ เอาตามชอบเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ นี่ค่ะ แจ่วพริกสดขาอ่อนของป้าเพรชชี่ค่ะ ง่ายๆ ไม่ยากเลยค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรแจ่วข่าอ่อนของป้าเพชรซี่นะคะ ก็นี่ค่ะ กินแอมกับ แคบหมูนะคะ แล้วก็ไข่เค็มค่ะ ก็มีหอมแดง มีแรดิชนะคะ มะเขือเปราะ บรอกโคลีลวกนะคะ แตงกวา แล้วก็ผักสลัดนะคะ ส่วนของลุงคริสก็คือข้าวซอยค่ะ เอามาจากโบสถ์ค่ะ <laughs> พอดี เราพอดีวันนั้นเราไม่ได้อยู่กินค่ะ ก็เลยตักมาให้เรานะ คะ
Thank you, Pilek.
นะคะ thank you พี่เล็กมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่เล็กมากๆเลยค่ะทำกับข้าวเก่งมาก เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ
Okay.
อุ้ยเมนูลุงคริสเนี่ยข้าวซอยกับแคบหมูนะ เข้ากันนะเธอ ทอดใหม่ๆเลยค่ะ แคบหมูค่ะ ทอดกินใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ จะอร่อย มันจะไม่เหม็นหืน เป็นไง
Mm. Mm. Yeah, it's good. That's why.
อือฮึ
Mm-hmm.
นี่ค่ะ
Noodles.
ก็ตอนแรกค่ะ เปิดผ้าม่าน เราเปิดผ้าม่านออกค่ะ เห็นไหมเห็นอยู่เนาะ ถ้าว่าพี่ซี่ตั้งแบบนี้ก็จะเห็นจานป้าเนาะ เอามาตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค จะได้เห็นเนาะ เปิดผ้าม่านแล้วทีนี้มันดำลุงคริสบอกว่าอุ้ยมันดำเกิน มันมืดไป
Mud.
มันมืดนะคะ มันมืดมากนะคะลุงคริสก็เลยบอกว่า
Mud.
แต่แฟนทางบ้านบอกว่ามันก็ดีไม่อึดอัดนะคะ อันนี้ไข่เค็มน้องแคนฝากมาให้นะคะ
Mm. So good.
โซกูดใช่ไหม
Mm. Perfect.
ทิชชู่มีเนาะ
Mm-hmm. Mm.
มันมืด ก็เลยลองไปแล้ว มันไม่เห็นหน้าเลยนะคะ ก็เลยเปิดแง้มๆไว้นิดนึง แง้มๆไว้คงไม่เป็นไรเนาะ สิ little bit
A little bit, no problem.
Open little bit
Oh.
เป็นไงเผ็ด หรือว่ารีบกินเกิน ไป Here you talk with your mama today.
Oh yeah.
คุยเรื่องอะไร เครดิตสวิตป่ะ
No. She have a computer problem. This is why she called me. <laughs>
โน้ตบุ๊กแม่ มีปัญหา
Uh-huh.
ชอบเล่นค่ะ แม่ลุงคิดชอบเล่น ชอบอยู่กับโน้ตบุ๊ก Voice her ก็ Voice โหแบบเป็น เทคโนโลยี very good เลยนะคะ
No, no, no.
มีการแจ้งเตือนเวลาป้าเพรชชี่อัปโหลดวิดีโอนะคะ
Mm-hmm.
อุ้ยอร่อยค่ะ พอดีวันนี้กินกับข้าวสวยค่ะ หุงใหม่ๆ หุงไว้ให้น้องโซดาด้วย มิกกับ มันฝรั่งที่เราพูดไปกับคลิปก่อนนะคะ แล้วก็ กรอบไหม
Super Club.
ใช่ ทอดใหม่ไง ทอดใหม่ๆเลย วันนี้ทอดดีไม่ดำ แม่บอกห้ามทอดไฟแรง ตรงขอบสระค่ะ มา
<laughs> No, no reaction.
อดทนมากเลยลุงคิดมาลูบขาค่ะ เพราะว่าป้าเป็นที่จะบ้าจี้ เมื่อกี้ลุงคิดอยากให้ป้ากรี๊ดอะป้าก็เลยตบนี่เลยนะคะ ชอบแต่ น่าเกลียด
Yeah, little.
คือแบบป้าเป็นซี่เป็นคนบ้าจี้ค่ะ เมื่อกี้อดทนมากเลยกลัวต่อยหน้าเลยไอ้สแกบ <laughs> ดิดอยู่เลยนะ ตรงขอบสระว่าจะไปซื้อมะพร้าวมาลงเพิ่มค่ะ อีก3ต้น ให้มันได้7ต้น เลยตรงโอ่งแตกตอนนี้เราก็เอาดอกไม้มาวางเป็นรอบๆ
I kill me I got take a chance for the bone.
มีแฟนทางบ้านบอกมาว่า ไอ้เสือร้องไห้ ทำไมเขาเรียกเสือร้องไห้ เขาบอกว่า แม่เขาเล่าให้ฟัง เขาบอกเหมือนคำเล่าอ่ะทำไมเขาเรียกว่าเสือร้องไห้ไอเมนูก่อนหน้านั้นนะคะ ที่ป้าเพรชชี่ ทำเสือร้องไห้ไปป้าก็ถามในคลิปนะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาเรียกเสือร้องไห้ ว่าอาจจะเป็นเพราะเสืออยากกินหรือเปล่า เขาบอกไม่ใช่นะคะ มันก็คือว่าทำไมเขาเรียกเสือร้องไห้ คือเสือมันได้เนื้อมาตัวหนึ่งมันก็กินกินทั้งเหนียวทั้งแข็ง กินไปจนอิ่ม จนมาท้ายๆเนี่ยมาเจออีส่วนที่มันนุ่ม มันนุ่มแล้วมันน่ากินอ่ะ แล้วเสือมันกินไม่ไหวแล้ว ท้องมันจะแตกแล้วอ่ะ มันก็เลยร้องไห้ว่าตัวทำไมมาเจอตอนอิ่มท้องจะแตกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ Did story อ่ะ Tiger Cry why name Tiger Cry Them have story FC tell me He say her mama tell her why them call Tiger Cry same tiger but have one meat and them hungry them ก็
Tiger. Mm-hmm.
eat eat ทั้งแข็ง and เหนียวนึบนับ so much eat eat to them full later them see meat ที่
Oh.
very นุ่ม and very good taste but tiger full already <laughs> มันก็เลย <laughs> cry why not see before
This is why <laughs> they call them tiger tears.
ใช่ ก็เลยเรียกว่าเป็นคำเปรียบเทียบค่ะ
Mm. Mm.
อือฮึ เออ ก็แบบมีเหตุผลดีค่ะ แจ่วนี้นะคะ ต้องเป็นพริกเขียวผสมกับแดงหน่อยนะคะ เขียวอย่างเดียวมันก็ ไม่ค่อยดูมีสีสันนะคะ แดงอย่างเดียวมันก็ ต้องเงี้ย มันไม่ค่อยหอม เพราะว่า พริกเขียวก็จะหอม แต่เขาจะไม่ค่อยเผ็ด ทำไมเวลาเขาย่าง กินกับก๋วยเตี๋ยว ส่วนใหญ่เขาจะใช้พริกเขียว มันไม่เผ็ดมาก มาม่าโอเค
Mm. She's fine. A little bit
ป้าป้า
cold, little bit. They both have cold, but
เขา still cold เหรอ
in the nose. But yes, 4 องศา
โอ้4 องศา
Only.
โอ้โห
4 องศา I tell her, if you want to know our องศา, just add 0. <laughs> 4 องศา to 40 องศา
ที่นู่น4 องศา ที่นี่40 องศา ป้าป้าโอเค better
But fine. Mm-hmm.
เขาไปเที่ยวอ่ะเล่นสกีมากันนะบอกปีนี้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เขาบอกหิมะไม่ค่อยมี บอกก็จะจองปีหน้าไว้อีกปีแล้วก็จะไม่จองละเพราะว่าเขาจะจองปีต่อปีปีต่อปีจองโรงแรมที่พักไว้ แบบ book ล่วงหน้าเลย มาหลายเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะแต่ปีหน้าก็จะไปอีกรอบแล้วก็จะไม่ไปละ
Mm.
จีซีทอมไหมน่ะ มามา
Mm.
ทอมไม่ได้แวะมาหาเรา ค่ะ
See Diego. Diego, she see Diego because they go in the same area for ski.
อู้ เหรอเดียโก้ไปด้วย
Mm-hmm.
เพื่อนลุงคิดที่มี ที่แฟนเขานะ เท่ๆนะคะ ผมซอยๆเจอ เพื่อนลุงคิดเข้าไปด้วยเอาลูกไปเล่นสกีใช่ไหม
Yeah.
Take him
<clears throat> Yeah.
baby
Yeah. Babies anymore, kids.
เอาคิดไปเล่นสกี
Young kids. Mm-hmm.
ทำให้ดูแล้วนะคะลองทำดูค่ะ จิ้มกับข้าวเหนียวก็สวยได้หมดเลย ไข่ต้มไข่เจียวได้หมดนะคะ ดูอย่างนี้ก็จะว่าน้ำพริกหนุ่มก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจัดจ้านกว่า ดูหนังนั่นของลุงคิดละ ลูเทอร์
Mm.
ไม่ค่อยสไตล์ป้าเพชซี่เท่าไหร่แต่สนุกอยู่นะ สนุกอยู่แต่ มัน ไม่ใช่แนวเราอะค่ะ เมื่อคืนดูเกาหลีไป เรื่องนี้นั่นนะคะ X อะไรนะ X X ข้อ X
Echo.
ใช่
I don't know.
มันเป็นหนังเกาหลีนะคะ เรื่อง อะไรนะ อ่านข่าวผีอะ เจาะข่าวผี ของเกาหลีนะของเกาหลี คนที่แสดงนี่ก็ เคยเล่นจางฮกจองนะคะ นะคะ มันเป็นคล้ายๆ ก็เป็นนักข่าว แบบดังมาก อ่านข่าวช่วง3 ทุ่ม ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่งมันก็มีสายโทรศัพท์เข้ามา บอกขอสายอ่ะคนเนี้ย คนที่เป็นนักข่าวที่ว่าดังๆเนี่ยเป็นผู้หญิงคนเนี้ย หน่อย เขาก็ รับแล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะจะบุกเข้ามาในบ้าน บุกเข้ามาในบ้านเขาเนี่ย ให้มาช่วยเขาหน่อย คนที่เป็นนักข่าวก็เลยบอกว่าอุ๊ยคุณก็บอกตำรวจไปสินะ คุณโทรมาก่อกวนหรือเปล่าบอกฉันเป็น FC คุณนะฉันชอบคุณมากฉันอยากให้คุณเนี่ยมาอ่านข่าวฉันมากๆเลย ฉันปรารถนาอยากเป็นเหมือนคุณมาก ผู้หญิงคนนี้บอกนะคะ แล้วทีเนี้ยอร่อยไหมคุณคิด
Yeah.
แล้วทีเนี้ย เขาก็ ในทีมงานนะเพราะผู้หญิงคนนี้ต้องอ่านข่าวก็เลยบอกว่าอุ้ยตัดสายไปเลยคงจะเป็นสายก่อกวน ผู้หญิงคนนี้ก็บอกอุ้ยไม่ต้องโทรมากวนฉันอีกแล้วนะฉันจะทำงานแล้ว ผู้หญิงที่โทรมาทางสายก็บอกว่า มันฆ่าลูกฉันไปแล้วอันนี้ก็วางสายไปนี่ผู้หญิงคนนี้ก็ไปอ่านข่าวปกติแต่ทีนี้มันแปลกๆเวลาเขาอ่านเขาไม่เคยผิดพลาดเลยนะคะแต่อยู่ๆมันเหมือนแบบตัวหนังสือมันเบลอๆมันทำให้เขาสะดุดซึ่งคนที่อ่านข่าวคู่เขาบอกอุ้ยปกติคุณก็ ไม่ค่อยสะดุดนะคุณอ่านข่าวนี่แทบจะไม่มีผิดพลาดเลยนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นวะแต่มันก็ดีนะมันทำให้คุณเป็นมนุษย์มากขึ้นเพราะปกตินางเป๊ะมาก ทีเนี้ยเขาก็กลับบ้านไปแม่เขาก็เหมือนแบบกดดันให้เขาแบบ คืออยากให้เขาเป็นนักข่าวที่แบบว่า number one อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็กดดันเขาอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยจนมา เขาก็ไม่สบายใจเขาก็บอกกับแม่ว่าเนี่ยมีสายโทรเข้ามาแล้วทำให้เขาไม่สบายใจเพราะอาจก่อกวน ไม่แน่ใจว่าเขาโทรมาก่อกวนหรือเปล่าแม่ก็เลยบอกเอ้าเกิดเขาไม่มาก่อกวนล่ะ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยไม่สบายใจก็เลยไปที่เกิดก็เลยไปตามที่ผู้หญิงคนนั้น บอกว่าอยู่ที่ไหน ไปตายจริงๆค่ะผู้หญิงคนนั้นโดนผู้หญิงคนนั้นผูกคอตายได้ลูกก็เหมือนแบบจมอ่างอาบน้ำตายเหมือนแบบ ตำรวจเขาก็อุ้ยนางก็ช็อกมากทีนี้พอทางตำรวจก็ มาเอาศพไปเนาะชันสูตรศพไปเนี่ย เอาไปชันสูตรศพนะคะนางก็ตั้งแต่นั้นมานางก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแบบไม่มีสมาธิ แบบ เป็นเหมือนแบบเห็นภาพผู้หญิงคนเนี้ยแบบก้มหน้าเขาก็ถามว่าเห็นหน้าผู้หญิงคนตายไหมเขาก็บอกว่าไม่เห็นเขาบอกว่าอุ๊ยคนเกาหลีเขาถือนะถ้าเห็นคนตายต้องมองหน้าด้วยเพราะถ้าคุณไม่มองหน้าเขาเนี่ยเขาก็จะตามมา เพื่อเอาหน้ามาให้คุณเห็นอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่รู้เนาะธรรมเนียมเกาหลีเขาอะค่ะทีเนี้ยเขาก็ไม่แบบจากนั้นเขาก็ไม่มีสมาธิอ่านข่าวเลยเขาไม่มีสมาธิอ่านข่าวเลยนะคะจน จนเขาก็เลย มาเช็คดูเขาก็บอกว่าตำรวจก็สรุปว่าผู้หญิงคนนี้ฆ่าลูกเอง ฆ่าลูกตัวเอง แล้วก็อาจจะเครียดหรือว่าอะไรนี่แหละ ทีนี้คนที่เป็นนักข่าวเขาก็บอกไม่น่าจะใช่เขาไม่น่าจะฆ่าลูกเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางก็ ไปทีเนี้ยนางก็เลยกลับไป ที่เกิดเหตุอีก นางก็เห็นมีผู้ชายเข้ามาในบ้านของแม่ลูกคู่นี้ที่ตายไป ทีนี้ตำรวจก็มาพอตำรวจมาเอ้าผู้ชายที่เข้ามาเนี่ย เป็นหมอแบบเหมือนรักษาสภาพจิต แล้วนี่คือลูกค้าของเขาอะที่ฆ่าตัวตายไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วหมอผู้ชายคนนี้ก็เหมือนสะกดจิตได้ แต่ผู้หญิงคนนี้ก็กลายเป็นเห็นภาพหลอนเห็นอะไรแบบเห็นผู้หญิงคนนี้แบบคือผมแบบเนาะคนเวลามันผูกคอตายแล้วมันจะก้มอย่างเงี้ยก็จะเห็นมุมนู้นมุมนี้ก็กลายเป็นแบบว่าวิถีชีวิตเปลี่ยนไปเลยกลายเป็นไม่มีสมาธิเขาก็เลยจะเอานักข่าวคนอื่นมาแทนนาง นางก็ยิ่งเครียด นางก็เลยไปหาหมอคนเนี้ย ไปหาหมอไอ้คนที่รักษาผู้หญิงคนที่ฆ่าตัวตายไปนะคะ ไม่ใช่ฆ่าตัวตายคนที่ตายไปกับลูกอะ่ะ ก็บอกว่าอยากให้หมอคนนี้สะกดจิตให้หน่อย ก็สะกดจิตแล้วก็บอกว่างั้นคุณก็ต้องมองหน้าผู้หญิงคนนั้นว่า ที่นั่นอ่ะเขาบอกเขาอยากย้อนกลับไป เพื่อจะไปมองหน้าผู้หญิงคนนั้นนะ ที่ตอนก้มอ่ะเพราะว่ามันทำให้วิถีชีวิตเขาเปลี่ยนไปเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็สะกดจิตนางก็ไม่กล้ามองอยู่ดี คนที่สะกดจิตก็บอกเห็นไหมเห็นไหมนางก็ไม่กล้ามอง แต่ทีเนี้ยมันหักมุมแบบ เหมือนกับสรุปก็คือคนที่เป็นนักข่าวนี่ก็เป็นโรคจิตด้วยค่ะ คนที่นางเห็นว่าผูกคอตายไม่ใช่นางแต่เป็นแม่ของนางเหมือนนางโดนแม่กดดันมาก ทีเนี้ยนางโดนแม่กดดันมากเพื่อเป็นนักข่าวเพราะแม่นางก็ฝันอยากจะเป็นนักข่าว แต่ท้องก่อนก็คือท้องนางนั่นแหละ ก็เลยเคี่ยวเข็นให้ลูกได้เป็นนักข่าว เคี่ยวเข็นให้ลูกเป็นนักข่าวและนางกดดันมากค่ะ นางกดดันนางก็เลยเหมือนเป็นสองบุคลิกอะ นางก็คิดว่าแม่นางกดดันจริงๆไม่ค่ะ คนที่กดดันคือตัวนางกดดันตัวเองค่ะ นางก็ไปแทงนักข่าวที่จะมาแทนนาง และนางก็โทษว่าเป็นแม่แม่นางอะไปแทง คือมันสองบุคลิกอะค่ะ เหมือนไบโพล่า
Mm.
เหมือนแบบป่วยเป็นไบโพล่า
Bipolar. Mm.
เหมือนนางป่วยเป็นไบโพล่า ทีเนี้ยหมอสะกดจิตเขาก็รู้ไงเขาก็เลย ตามไปที่บ้านนาง แฟนสามีนางก็คิดว่าผู้ชายคนนี้มาบุกรุก แต่ทีเนี้ยหมอคนนี้เขาก็เลยไปห้องที่นางตอนสะกดจิตนางและนางบอกไปแม่นางผูกคอตายไปตั้งนานแล้วค่ะ เกือบ4 อาทิตย์แล้วเกือบเป็นเดือนแล้วอะ แต่คนที่นางพูดกับหมอนะว่า ห้ามโทรมาไม่ให้ฉันจะไม่ไปสะกดจิตแล้วเลย คือตัวนางเองอะคือไบโพล่า รู้แสดงดีนะคะน่ากลัวด้วย เพราะว่ามันอีช่วงที่มันก็มีแต่ไม่มี jump scare jump scare มากนะคะ แต่มันก็แบบหลอนๆนะดูคนเดียวลุกแรกๆก็ขนลุกเหมือนกันนะ ก็นั่นแหละค่ะ สรุปนางนั่นแหละเป็น โรคจิต และคนที่ สรุปแม่ลูกคู่นั้นที่ว่า ตายไปตอนแรกอะที่ว่ามีผู้ชายเข้ามาจริงไม่ใช่ค่ะ นางก็เป็นโรคสองบุคลิกเหมือนกัน นางฆ่าลูกและนางก็หลอนไปว่ามีคนเพราะนางท้องตั้งแต่เด็กไงคะพอ20อะลูกโตเป็น 4-5 ขวบแล้วอะคือเหมือนนางท้องก็ตั้งแต่13 14อะนางก็เลยมาหาหมอคนที่สะกดจิตเนี่ย บอกว่าสิ่งที่นางเกลียดมากที่สุดก็คือลูกนาง คุณหมอเนี่ยเขาก็เลยรู้ตำรวจก็สงสัยนะแต่ หมอเนาะ จรรยาบรรณหมอเขาก็ไม่กล้าบอกตำรวจอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ข้อมูลได้เท่าที่ให้ข้อมูล แต่ตอนสุดท้ายหนังก็มาเฉลยว่าผู้หญิงที่ว่ามีผู้ชายจะเข้ามาจริงไม่ใช่ คือตัวนางแหละฆ่านางเอง แต่นางฆ่าลูกนางเองเนี่ยนาง ไบโพล่าสองบุคลิกอ่ะ นั่นแหละ สนุกนะคุณพี่ก็ดูสิ
Movie or series?
movie
Movie. Uh-huh. Okay.
ชั่วโมงกว่าๆชั่วโมง20 นาทีเนี่ย
อืม
ปิดคลิปไปเลยอยู่
อืม นี่คืออะไร
อ๋อ แจ่วข่าอ่อน
เจ้าค่ะออน
แจ่วข่าอ่อน เอาเร็วๆสิอย่าลีลามาก
วันนี้นะครับป้าเพชรลุงคริสกิน แจ่วข่าอ่อน
เออแจ่วข่าอ่อนกับมะนี่ผัก
จะ กับ ผักหลาย
เออผักหลายๆไข่เค็ม
ๆ
แคบหมู
แคบหมูลุงคริสมีข้าวซอยไก่ อร่อยมากๆขอบคุณครับพี่เล็ก
อร่อยจริงๆค่ะ
Thank you you think about me.
ขอบคุณพี่เล็กมากๆ เลยนะคะ ก็พี่ของชื่อพี่อะไรไม่รู้ตักให้ค่ะไม่ใช่พี่เล็กพอดีพี่เล็กพาลูกไปคอนเสิร์ตหรือเปล่าไม่รู้ก็ต้องขอบคุณที่พี่เล็กทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย
Thank you for watching. Mm.
อร่อยไหมปาร์ตมันสามอย่ามาลูกฉัน
Yes.
สอกใส่หรอกเนี่ย เดี๋ยวก็หาว่าฉันโหดอีกฉันเป็นสาวโหดนะเธอ ทุเรศ ตุยอยู่ไหนอะโซดา
See her boyfriend.
เหรอ
No.
โซดาตอนนี้ค่ะเริ่มหายเป็นไอ้นั่นค่ะ นางเริ่มอยากจะมีสามีแล้วค่ะ อยู่ที่ไหน up there or down
No. Mm.
อย่านั่นนะนาโช
Up there.